สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ อาการเศร้าเสียใจ เพราะอกหักถูกคนที่รักทิ้งไป ใครไม่เจอกับตัวก็คงไม่มีวันเข้าใจ ถ้าคุณเคยรักใครสักคน แบบไม่คิดเผื่อใจ คุณคงจะเข้าใจว่าความรู้สึกของคนที่แทบไม่มีแรง อยากจะหายใจ เป็นอย่างไร ถึงใครไม่รัก แต่ก็ต้องรักตัวเอง เลิกดราม่า ปลุกตัวเองให้ตื่นจากความเศร้า ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า ข้อดีของการถูกเท อกหักก็แค่เรื่องขำๆ นำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน แล้วคุณจะรู้ว่าโชคดีแค่ไหนที่ได้กลับมาเป็นโสด ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ใช้ชีวิตอิสระ นานแค่ไหนแล้วที่คุณไม่ได้ไปในที่ที่อยากไป ทำกิจกรรมที่อยากทำ โสดแล้วจะไปไหนทำอะไรก็ย่อมได้ อยากไปเที่ยวกับเพื่อน ส่งสายตาให้หนุ่มๆ ใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ บางทีอาจจะดีกว่าตอนที่มีแฟนก็ได้นะครับ ข้อที่สอง ได้ตัวเองคืนมา แม้ต้องเสียใครคนหนึ่งไป แต่คุณจะได้ตัวตนของคุณจริงๆคืนมา คุณคนเดิมก่อนที่จะรับเขาเข้ามาในชีวิต คนที่มีความสุขมากกว่านี้ เพราะไม่ต้องฝืนใจทำเรื่องที่ไม่อยากทำ ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครมารักอีกต่อไปครับ ข้อที่สาม เรียนรู้จากความเจ็บปวด ถ้าหากไม่เคยเจ็บคุณคงไม่ได้เรียนรู้ คิดเสียว่าการอกหักคือภูมิต้านทาน เพราะชีวิตจริงอาจไม่ได้สวยงามอย่างในฝัน มีล้มบ้าง ลุกบ้าง อกหักเป็นเรื่องธรรมดาที่ใครๆก็เคยผ่านมา ครั้งแรกอาจจะเจ็บมากหน่อย ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม คุณจะค่อยๆปรับหัวใจให้รับมือและรู้สึกเจ็บปวดกับอาการอกหักน้อยลงครับ ข้อที่สี่ รู้ข้อเสียของตัวเอง ให้คนรักเก่าเป็นเหมือนกระจกที่ทำให้คุณได้มองเห็นทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวเองมากขึ้น เรียนรู้และแก้ไขข้อผิดพลาดนั้น เพื่อวันหนึ่งหากมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ คุณจะได้ไม่ทำผิดหรือตัดสินใจเลือกคนผิดซ้ำอีกครับ ข้อที่ห้า แค่เสียคนที่ไม่รักคุณ หลายคนมัวแต่เสียดายเวลาที่คบกัน จนลืมนึกถึงเวลาต่อจากนี้ มองในแง่ดี คุณโชคดีแค่ไหนแล้ว ที่ไม่ต้องเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่อีกต่อไป ต้องอยู่กับปัจจุบัน เปิดใจเพื่อรอรับคนที่ดีกว่าเข้ามา อย่ามัวแต่ขังตัวเองกับคนที่จากไปแล้ว คุณแค่เสียคนที่ไม่ได้รักคุณไปก็เท่านั้นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า ข้อดีของการถูกเท อกหักก็แค่เรื่องขำๆ จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณสาวๆท่านใดกำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้กันอยู่ละก็ ขอให้รีบถอนตัวเองออกมาให้ไว เพื่อที่คุณจะได้มีชีวิตที่อิสระครั้งใหม่เร็วขึ้นอีกครั้งครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ